สวัสดีจ้า เปิดมาท่าเดิมนะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนั่นคือรายการ Fucking Channel และเกมที่คุณดูอยู่ <coughs> Lucius นะเกมเดิม รู้สึกภาพจะชัดคมขึ้นนะครับผม ผมลองปรับเป็น พันหกถึงพันยี่สิบสี่ดู และเราก็หยิบลูกบอลคู่ใจไปและดูเฟส วันนี้เราจะไปฆ่าใครนะครับผมดูแผนที่เดินลงบันไดไป สึกจะมีแม่บ้านมาใหม่นะครับผม ฮัลโหล
Have you cleaned up your room yet? I have told you a thousand times, you have to clean up your room first.
I เย่เย่ไปแล้วล่ะอ้าว มาเป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับพ่อ เสียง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  ปิดประตูก่อนเลยครับ เดี๋ยวแม่เห็นนะครับแม่คือแม่เรานะฮะ
Hello, Lucius.
เออให้ไปใช้พลังจิต อ๋อเรื่องนี้เปล่าแตกแตกแตกเออใช้ได้อยู่ Lucius นายช่วยไปหาไฟมาให้เราทีได้ไหม เราทำงานไม่สะดวกหรอกนะ ขอบใจล่ะ โอเคเขาบอกให้เราจังหวะดีๆแล้ว โอเค อ้าวเราออกไม่ได้เหรอ อ๋อเลิกเลิก
Hey, Lucius, come and find me some new lamps, will you? I need to keep working. Get me some new lamps, Lucius.
นี่ไงไฟที่เรามีอยู่ในตัว
Thanks.
เจโนไอ้ดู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 สกิปก่อนอ๋ออ๋อดูแล้ววันนี้เราก็จะมาฆ่าอีนี่กันไอ้แก่แอะไม่ใช่ไม่ได้
Come on. Why isn't this going?
เพิ่งเสร็จนะไอ้สัตว์เพิ่งเสร็จ
Lefty loosey, righty tighty.
ไม่ทำไมไม่ได้เฮ้ยผมใช้ skill ไม่ได้อะ เอ้า งง
Come on. Why isn't this going in? Lefty loosey, righty tighty.
เอ๊ะ
Uh.
รู้สึกว่าผมจะใช้ skill ไม่ได้นะ อ๋อนี่ไง
Come on. Why isn't this going in?
เซกุระ
Lefty loosey.
นี่เราก็จะมาเห็นคนตายกันนะฮะ นี่คือรายต่อไปของเรา เรียบร้อยนะครับผมเละ โอ้โหปิดปิดติดตา สุดยอดครับ สิบแปดวงนะครับผมเกมนี้ ไป นะฮะ
This situation is ridiculous,
นักสืบคนนั้นมาอีกแล้วนะครับผม
and I'm holding off the Bureau from launching an inquiry. I'm posting a deputy at the house. It's more for your own protection.
I wish I could explain these as morbid accidents,
รู้สึกจะข้ามไม่ได้ต้อง ดูเลย
but I can't think of a motive.
นะครับผม
I can't imagine how anyone could have gotten away with this.
We'll get to the bottom of it. Just consider this house until something turns up.
นักสืบมันก็เริ่ม จะ บ่นแล้วทำไมบ้านของคุณถึงมีคนตายเยอะจัง
Sight. Head sawn in half.
อันนี้ก็เป็นรายชื่อที่ฆ่ากันก่อนนะครับผม
These freak accidents were keeping me
ผม เพิ่งก็เพิ่งเข้าใจ
Four deaths in four months, all apparent accidents.
นะครับ ผม
But I had my doubts.
เย้ดอ
I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation.
Lucius ไม่เกี่ยว นะ
At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here. I was right about that.
เหลือคนนี
Another month went by when we got the call to go back to the house, but this time it was different.
้ แล้วก็ คนนี้
This time it was murder.
แล้วก็คนที่โดนแล้ว โอซิกทีน ใช่หรือเปล่า ครับผม ตื่นท่าเดิมเลยชุดเดิมด้วย แล้ววันนี้มันจะไป แล้วตอนนี้มันจะให้ไปฆ่าใครอีกครับ ไปดูคิว หนึ่งวันก่อน อ๋อมี รู้สึกจะมีคนมาใหม่ครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายขึ้นบันได เอ้ย อะไรอะ เปลี่ยนอะไรวะเอ้ยเกงใน สุดยอดเลย ลงไปเหรอ ลงไปตรงไป รู้สึกจะปรับการเดินได้ด้วยนะครับผม เท่เบยอะ ถือเกงในไปตัวนึง นะครับผม เอาเกงในร่วงช่างเลยครับ เข้าไปเจอแก่โอ้ยมาพอดีเลย โลเซีย
What are you doing here? I'm busy and I don't have time to sit
ฉันรู้สึกหิวช่วยไปเอาอาหารให้ฉันทีอ๋อเราต้อง เอาอาหารได้ไง ทางไหนวะ
I've been here a month now. How long do they think they can just squander valuable
ทางลงอยู่ไหน
Stop.
เงินว่ะ ยังไม่ชินกับทางเลยครับ นี่ไงเกงในตกอยู่นี่ รู้สึกเราต้องไปอีกบ้านหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เปิดได้ เอ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเกงในติดอะไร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 
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
Hello ma'am. นี่ครับทางออก รู้สึกว่าเราต้องไปฝั่งนี้อ๋อใช่ ไฟเลยตกกำ เราต้องไปเอายามเหนือเบื่อหนูเปล่าเออใช่เราต้องมาเอายาเบื่อหนู ยาเบื่อหนูเนี่ยครับผม
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving. I'd like to see her getting up off her fat arse and try it.
รู้สึก ว่าเราต้อง มาแอบเอาตอนดึก
Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of nineteen thirty-three wine. You can manage that, can't you?
โอเคเราไปนอนก่อน อืมลองลองเล่นอะไรนิดหน่อย อุ้ย อุ้ย ไป อ๋อเชเชเชนะฮะเฮ้ยฟันเลยตก เอ้าทางออกอยู่ไหนวะ อืมมาแล้ว รู้สึกว่าเราต้องรอให้ทุกคนนอนกันก่อนนะครับ ทางนี้ ขึ้นบ้านเรา เลี้ยวขวาเสียงเฟสกำกำจ้า ลืมปิดเฟซ ผมลืมทางขึ้นบ้านตาม อืม ก็วนมาที่เดิม เชี่ย ดูจะได้แบบไม่ดูดีกว่า รู้สึกว่าไอ้ด้าน skill จะมีรูปหน้า ของ Lucius นะครับผม อันนี้ไงทางนี้ เจ สุดท้ายก็ เดินมาถูกนะครับ ขึ้นไปนอนขึ้นไปอุ้ยเจอของ ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนเลย Lucius เด็กน้อย เราก็ถึง
Do you know I saw a crow outside today?
Hello เราก็ถึง
I've ever seen.
ห้องกันแล้วเราก็ตื่นมากลางดึกนะฮะ แต่เราต้องไปแบบเบาๆรถไฟมา โอ้รถไฟมาครับ นะครับผมเราต้องเดินแบบเนียนๆด้วย ห้ามให้ใครจับได้ โอเคเราไม่ให้ใครจับได้ครับผม เฮ้ย เฮ้ย ปิดประตูปิดประตู เออ โอ้ย โคตรเสี่ยงไง โอเคเดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน รู้สึกว่า จะไปแล้วครับผม
Lucius,
เอา
Go back to your bed right now.
Game over เลย <laughs> หนึ่งคนกากเลย นะครับผมก็ต้องเริ่มเริ่มเล่นใหม่ เอ้ยต้องตื่นมาเล่นใหม่เหมือนกันนะเนี่ย มึงก็เล่นดีๆหน่อยสิ โอเคเราจะสับโดดไปที่ประตูก่อนนะครับผม แล้วก็โจบิต้าจะตื่นขึ้นมา โจบิต้า ทำไงให้แม่ไม่เห็น ไม่เห็นมีใต้สา แม่ไม่เห็นทุกที ที่ตื่นคุย เราต้องรอสักพักก่อนนะครับผม เปิดประตูแล้ว นี่อยู่ในชั้นรองเท้านะครับผม โอ้จะเฟกอะ โอเคเดี๋ยวเราออกกันเลยดีกว่าถ้า ถ้าโดนจับได้ก็เล่นใหม่ เฮ้ยเปิดได้แล้ว เฮ้ยมีคน ไม่บอกนึกว่าพะแนงหมูเนี่ย ประตูเข้าอยู่ไหนอะ
Someone there.
โอ้ย ผมก็กลับมาที่เดิมแล้ว รู้สึกก็จะเป็นหลอดไฟสามารถส่องได้ เอ้ย เราก็รีบเดินเข้าไป เอ้ยเราเข้าได้แล้วเอ้ย เราก็ไปเก็บยาฆ่าหนูเลย ยาเบื่อหนูนะไม่ใช่ยาฆ่าหนู เอ้ยเราตื่นตอนเช้าแล้วโอ้ยใจ ครับผม แล้วก็ทำภารกิจเก็บยาหนูเบื่อยาเบื่อหนูเรียบร้อยแล้วอันดับแรก แล้วเราก็เอายาเหนือเอาเอา
Be a good boy, Lucius.
เอายาเบื่อหนูไปใส่อาหารนะครับผม ซึ่งห้องครัวจะอยู่ สวัสดีเจลต้า
Lena, bring her
อันนี้เจลต้าจะฆ่าคนไม่ใช่เหรอ
Same time.
เอ้ย เอ้ย เอ้ยใส่เรียบร้อย อาหารอย่าไปแค่มาละ เอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูผลงานที่เราใส่ ยาฆ่าเอ้ยยาฆ่ายาเบื่อหนูกันเลยดีกว่า ผลงานจะเป็นอย่างไร รู้สึกแฟนตาซีจะมาดูแล้ว อ้าว เกิดไปเหรอ เอาห้อง อ้าวเจตายแล้ว ตายเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ้าวคุณอัปเดต skill ใหม่เรโด Lucius เออ
This is a clear case of poisoning.
รู้สึกเขาจะตายจากการกินยาเบื่อหนูเข้าไป
Food around here now.
I thought Jovita. But I can't imagine she would be capable of something like this.
Oh my God! What is this happening?
It's for me to decide who is capable of what, Mister Wagner.
ฉันเริ่มสงสัยใครบางคน
We should consider vacating the house for a couple weeks until things calm down.
แล้วนะ ก็
We can't possibly do that, Mister
ไอเนี่ยเริ่มสงสัย Lucius แล้วหรือเปล่า
This is our home.
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
We want to
ผมว่าก็ไม่คงไม่สงสัย Lucius หรอก
The autopsy showed that she was poisoned.
มาพูดอย่างเงี้ย
After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her. Evita, the Latina maid, was the one who brought food to her.
เอ้า เอ้า
But this wasn't enough to press charges. I had no evidence of tampering. Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mister Wagner to join them for dinner. I had my doubts about sharing a table with a possible murderer,
ซึ่ง
I had to know more.
skill
But before I had any chance to work around something else,
skill อันนี้น่าจะเกรู้สึกจะเป็น
no witness,
skill
no evidence.
สะกดจิต นะฮะ
Something that can happen only on some very specific circumstances.
Oh shit
Right weather, right spot, and the right time.
Hello อัน แฟนตาซีไม่เจอกันตั้งเกือบวันนะครับ คุณแฟนตาซีวันนี้เราจะมาทดลอง skill กันเหรอครับ
Ah, my boy, such prodigious results.
อ้าวลูเซีย
I am thoroughly impressed with you. Listen, I have something else to teach you.
เดี๋ยวฉันมีอะไรให้ เธอ
You have the ability, do you understand?
เธอลองใช้
To look into people's minds
skill ที่ฉันให้
and tell them what to do.
ไปใหม่ดูสิ
Let's unlock this ability together.
skill ชื่อว่า skill สะกดจิต
Now, follow my instructions. Oh, very good. That's my boy.
ทำอะไรอะทำอะไร เคสะกดจิตเก็บของดู ไม่ได้ครับ อะไรของนายแฟนตาซี รู้สึกว่าต้องสะกดจิตใส่แผ่นนี้ กำเพิ่งเห็น โอ้ very good
Now, to continue your journey, with your new skills, you should avoid detection and reap more souls for me.
นะ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ